อ่า ต้องขอโทษนะ ฉันไม่ได้เล่นตลกอะไรนะ
นายจำไม่ได้จริงๆเหรอที่ฉัน นายจำชื่อได้ไหมว่าฉันชื่ออะไรอ่ะ
ฉันจำได้ ฉันก็เคยเจอนาย ช่วงที่ยืนอยู่กับพวกอบิเกลอะไรอย่างนั้นนะ
อย่างนั้นสินะ แล้ว
อือฮึ
นายจำจดหมายที่ฉันส่งไปล่าสุดวันนั้นได้หรือเปล่า
ก็เห็นอยู่ แต่ฉันแค่สับสนแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจน่ะ สิ่งที่เนื้อหาข้างในพยายามบอก
เอาละฟอส ตอนเนี้ยฉันไม่รู้ว่าเกิดขึ้นอะไรกับนายแต่ฉันไม่รู้ว่านายเป็นอะไรแต่ฉันจะบอกว่าฉันเป็นห่วงนายมากแล้วก็ อาหารในจดหมายทั้งหมดนั่น เขียนด้วยความรู้สึกจริง
ขอเวลาแป๊บนึงได้หรือเปล่า
ก็
ได้นะ
เข้าใจนะ แต่ฉันก็แค่ไม่เข้าใจอะไรเลยนะ พูดตรงๆว่าฉันไม่รู้อะไรสักอย่างเลยตอนนี้นะ สิ่งที่ฉัน จำได้ก็แค่ ฉันเดินเล่น ดูหิมะอยู่แถวนี้นะ มีแค่นั้น รู้สึกตัวอีกทีก็อยู่ห้องบำบัด แล้วทุกคนก็มาบอกฉันว่านี่มันปีสองพันสิบเอ็ดแล้วนะ นี่มัน จะปลายเทอมปีสองแล้วด้วย ฉันรู้แค่นี้นะ
ฟอส ถามตรงๆน่ะ นายจำอะไรในนั้นไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ ไม่ได้สักอย่าง จำไม่ได้รู้จักใครบ้าง สนิทกับใครบ้าง ทำอะไรบ้างในช่วงปีสอง ทำอะไรไม่ได้เลย
จะเป็นคนของกระทรวงเหรอมั้ง ใช่
คนของกระทรวงเหรอ
พอดีว่าคุกใต้ดินจับผู้ช่วงชิงรายหนึ่งได้
อ๋อ ผู้ช่วงชิงรายหนึ่ง
อือฮึ
ชอบใช้ความรุนแรงเหรอ
แล้วเหมือน เด็กคนนั้นจะเป็นเด็กบ้านกริฟฟินกริฟฟิน อือฮึแถมฉากเด็ดฉากสุดท้ายคือฉากที่
อืม
เด็กผู้หญิงคนนั้นเรียกครูซิโอใส่ศาสตราจารย์สเฟียร์น่ะ
แต่พวกเขาทำร้ายเด็กนักเรียนคนอื่น เป็นเด็กนักเรียนด้วยกันแท้ๆแต่เลือกที่ทำร้ายกัน
เข้าใจได้อะแบบว่า ฟอสนี่นาย ถ้านายจะบอกฉันตรงๆก็คือ นายอยู่ทั้งสองฝั่งเลยเหรอ
ใช่ ฉันอยู่ทั้งสองฝั่ง
แล้วเท่ากับว่านายก็อยู่เรือทิวด้ากองทัพเรือทิวด้ากับ
อ้อไม่นะ ฉันรู้แค่รู้เรื่องนะว่ามีกองทัพนี้อยู่ แต่ฉันไม่ได้อยู่ในกองทัพนะ แต่ฉันแฝงตัวอยู่ในกลุ่มพวกที่เข้าร่วมกับผู้ช่วงชิงนะ และตอนนี้เขาสั่งให้ฉันตามหาคนที่อยู่ในกองทัพเรือทิวด้า ฉันก็เลยมาเตือนนายไว้ว่า บอกคนของพวกนายซะว่าให้ระวังตัวให้มากกว่านี้นะ อย่าไปโชว์อะไรมั่วซั่วด้วย
คนเป็นห่วงนายแล้วก็ทุกคนรักนายมากเลย จำไว้น่ะ ว่าเรเวนคลอนายเป็นคนดี พี่ฟอสเอง
นะ
สิ
เอ้าทำไม
คนนี้ใช่ไหมคู่มั่นพี่ฟอส
เธอไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่ใช่
นี่
ไอ้ทาย
ตาย
ฟอส
ฉันค้นแล้วไปเจอเข็มกลัดนายน่ะ
มีคู่มั่นตอนไหน
เจนนี่เลยบอกว่าฉันเป็นคู่หมั้นนายให้ตายเถอะ
นี่มันเป็น
จริงๆแล้ว
ก็ฉันนึกว่าของแทนใจน่ะ
มันเป็นของขอบคุณนะครับตาม
จริงๆแล้วแซลมอนต่างหากที่เป็นคู่หมั้นนายน่ะ
ไม่
มารยาทผมนะ